สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เราไปจับฉลาก Ichibankuji กันดีกว่าครับ ซึ่งฉลากในวันนี้นะครับจะมาจากอนิเมะชื่อดังนะครับ เรื่อง My Hero Academia ครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า The Top 5 นั่นเองครับ ใน The Top 5 ครั้งนี้นะครับก็จะมีฟิกเกอร์ของ Pro Hero นะครับตั้งแต่ rank 1จนถึง rank 5 เลยครับ ซึ่งฮีโร่บางตัวนะครับยังไม่เคยถูกทำเป็นฟิกเกอร์ออกมาก่อนแล้วครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้มีฟิกเกอร์ของ Pro Hero พวกนั้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู line up กันดีกว่านะครับ ฉลาก 1ล็อตนะครับจะมีทั้งหมด 80 ใบครับ ซึ่งฉลากก็จะตกอยู่ที่ราคาใบละ 680 เยนครับ เรามาดูที่รางวัลฟิกเกอร์กันก่อนดีกว่านะครับ รางวัล A ครับเป็นฟิกเกอร์ของ Endeavor ครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 1 รางวัลครับ รางวัล D ครับเป็นฟิกเกอร์ของ Hawks นะครับมีทั้งหมด 1 รางวัลครับ รางวัล C D E นะครับจะเป็นฟิกเกอร์ Pro Hero ที่ออกมาครั้งแรกนะครับ รางวัล C จะเป็นของ Best Jeanist นะครับซึ่ง 1ล็อตก็จะมีแค่ 1 ตัวเท่านั้นเองครับ รางวัล D นะครับจะเป็นของ Edgeshot นะครับซึ่งก็จะมีแค่ 1 ตัวใน 1ล็อตครับ รางวัล E นะครับเป็นฟิกเกอร์ของมิรุโกะนะครับจะมี 2 ตัวใน 1ล็อตครับ ต่อมานะครับรางวัล F ครับเช่นเคยครับฟิกเกอร์ของเดกุนะครับใน 1ล็อตจะมี 1 ตัวครับแล้วก็รางวัล G ครับเป็นฟิกเกอร์ของบาคุโกะครับ1ล็อตก็จะมี 1 ตัวเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูรางวัลเล็กๆกันบ้างนะครับรางวัล H ครับเป็น stand อะคริลิกนะครับมีทั้งหมด 20 แบบไม่สามารถเลือกแบบได้นะครับเพราะว่าจะอยู่ในถุงสุ่ม ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 25 รางวัลครับต่อมานะครับรางวัล I ครับเป็นรางวัลผ้าเช็ดตัวนะครับจะมีทั้งหมด 12 แบบสามารถเลือกลายได้นะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด 23 รางวัลครับแล้วก็รางวัล J นะครับรางวัลพวงกุญแจครับจะมีทั้งหมด 12 แบบนะครับไม่สามารถเลือกแบบได้เพราะว่าอยู่ในกล่องสุ่มนะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด 24 รางวัลครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับเช่นเคยครับรางวัล last one ครับจะเป็นฟิกเกอร์ของบาคุโกะเป็นเวอร์ชันอะคริลิกนะครับแล้วก็สีหน้าก็จะต่างจากรางวัล G นิดหน่อยครับซึ่งคนที่จะได้รางวัลนี้ก็คือคนที่จับฉลากใบสุดท้ายของล็อตนั่นเองครับแล้วนี่ก็คือ line up ทั้งหมดของการจับฉลากในครั้งนี้นะครับรางวัลที่ผมอยากจะได้นะครับแน่นอนก็คือ Pro Hero ทั้งหมด 5 ตัวครับแต่เนื่องจากว่าฉลากครั้งนี้นะครับเป็นที่นิยมมากๆนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอร้านที่มันเหลือครบหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวจะลองหาดูนะครับแล้วก็จะไปจับเท่าที่จับได้แล้วกันครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปจับฉลากกันดีกว่าครับ はい。お。一番欲しくないやつが。お。お。チーズ。あるよ。ありがとうございます。
はい、ありがとうございました。
はい。
本日醍醐味監修塩ラーメン新発売中です。いかがでしょうか。
あともう5回追加していいですか？はい。ああ、シャドウか。OK です。ありがとうございます。
A 賞と B 賞まだ残ってるんですね。
残ってる。
じゃあ、あと3回追加してですか。はい。
ありがとうございます。
じゃあ、ありがとうございます。じゃあ、私が1枚ずつ引いていいですか？ B 賞が出たらもう終わり。
B が出たらそれでやめる。
そうですね。会計は後でする。 B 賞が出てから会計します。
やばいですね。やばいですね。
やばいですね。あ、あ、あ、
お、
はい、じゃあ4枚で。
4枚。
ありがとうございました。ยังไงกันบ้างครับทุกคนกลับมาแล้วครับ ได้ figure มาทั้งหมด 5 ตัวครับ ตอนแรกคิดว่าจับแค่ 10 ครั้งแรกได้มา 3 ตัวก็น่าจะพอแล้วนะครับ แต่ว่าใจมันยังอยากได้ Endeavor แล้วก็ Hawks นะครับ สุดท้ายก็เสียไป 30 ใบจนได้นะครับ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายแต่ยังไงเราก็ได้ figure มาทั้งหมด 4 ตัวของ Pro Hero นะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ผมได้รางวัลอะไรบ้างครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัลผ้าเช็ดตัวกันก่อนดีกว่าครับ ผมได้มาเยอะทีเดียวครับรายแรกครับเป็นของ Midnight ครับ ลายที่ 2 เป็นของ Mountain Lady ครับ ลายที่ 3 ครับของมิรุโกะครับ ลายที่ 4 ครับเป็นของชินลินคามุยครับ ลายที่ 5 ครับเป็นของเอทช็อตครับ แล้วก็ลายที่ 6 ครับของ Present Mike ครับ ต่อมาเป็นรางวัล J พวงกุญแจนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 8 กล่องครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นข้างในกันดีกว่าครับ line up ก็จะเป็นตามที่เห็นด้านหลังนี้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่กล่องแรกครับ 1 2 3ฟึบ โอ้ได้เป็นริวคิวครับ กล่องที่ 2 ครับ 1 2 3 ฟึบ ได้เป็น Midnight ครับ กล่องที่ 3 ครับ 1 2 3 ฟึบ ได้เป็นชินรินคามุยครับ กล่องที่ 4 ครับ 1 2 3 ฟึบ อู้ได้ฮอคส์มาแล้วครับ กล่องที่ 5 ครับ 1 2 3 ฟึบ Midnight ซ้ำครับ กล่องที่ 6 ครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ได้เป็นมิรุโกะครับ กล่องที่ 7 ครับ 1 2 3 ฟึบ มิรุโกะซ้ำอันที่ 2แล้วครับ ต่อมาครับอันสุดท้ายครับ 1 2 3 ฟึบ โอ้ได้เป็น Mountain Lady ครับ ต่อมาครับเป็นรางวัล stand อะคริลิกนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 9 อันครับ line up ก็จะเป็นแบบด้านหลังนี่เลยครับ เยอะมากๆนะครับ มีถึง 20 แบบด้วยกันครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับ มาลุ้นซองแรกกันดีกว่าครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ได้เป็น Present Mic ครับ อันที่ 2 ครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ได้เป็นริวคิวครับ อันที่ 3 ครับ ชึบ โอ้ได้เป็นแฟตกัมครับ อันที่ 4 ครับ ชึบ ได้เป็นมิรุโกะครับ อันที่ 5 ครับ ชึบ เอ้า มิรุโกะซ้ำครับแหมมีตั้ง 20 ลายซ้ำได้ไงเนี่ย อันที่ 6 ครับ ชึบ โอ้เอช็อตครับ อันที่ 7 ครับ ชึบ โอ้เป็นแก๊งออค่านะครับ ตัวที่เป็นฉลามครับ อันที่ 8 ครับ ชึบ ได้เป็นแมนนวลครับ อยากได้ฮอกกับเอนเดอร์วาลใครก็ได้ครับ อันสุดท้ายละครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ ได้เป็นแกรนโตริโนครับ อันใหญ่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย stand อะคริลิกตอนแรกคิดว่าจะเล็กนะครับ ไม่เล็กมากนะครับกำลังดีครับ ต่อมาครับเรามาดูรางวัลฟิกเกอร์กันดีกว่าครับ เริ่มที่ Endeavor ครับฮีโร่ลำดับที่ 1 ครับ นี่ครับออกมาแล้วครับกับรางวัลฟิกเกอร์ Endeavor Hero อันดับ 1 ของเรานะครับ เขาทำสีหน้าออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ไฟพวกนี้ก็ทำออกมาได้สวยครับ สีของไฟก็จะเป็นสีออกเคลียร์ๆใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นชุดนะครับ ตรงนี้ก็paint ด้วยสีเมทัลลิกสีเงินเลยครับ ส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อก็คือชัดนะครับ น้ำหนักค่อนข้างหนักทีเดียวครับ ไม่เบานะครับ ถึงตัวจะเล็กไปหน่อยสูงแค่ 20 เซนติเมตรแต่ว่า มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นกล้ามเนื้อแบบแน่น ๆ เลยนะครับ ส่วนด้านล่างที่เป็นรองเท้าก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟเหมือนกันครับ แล้วก็ฟิกเกอร์รุ่นนี้จะไม่มีฐานนะครับ จะมีตัวยึดเอาไว้แค่นี้ครับทำให้ไม่เปลืองพื้นที่ในการเก็บนะครับ ดูมัดกล้ามนะครับ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้น่าจะสู้ออโรไมได้เลยนะครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นด้านหลังครับ ตอนดูแรกๆก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็น Quality เป็น Prize Figure ไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ ดูดีกว่า Prize Figure นะครับ เพราะว่ารายละเอียดอะไรพวกนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากกว่านะครับ แล้วนี่ก็คือฮีโร่ rank 1ครับ Endeavor ครับ ต่อมาครับฮีโร่อันดับที่2 Hawks นั่นเองครับ ผมกำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะแกะหรือไม่แกะดี เพราะผมก็มี Hawks อยู่ที่บ้านตัวหนึ่งแล้วครับ แต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าอยากจะแกะนะครับ เพราะว่าแหมราคามันแพงเหลือเกิน อยากจะรู้ข้างในมันดีขนาดไหน เราไปแกะกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ก็คือฮีโร่อันดับที่2 Hawks นั่นเองครับ เป็นไงครับ เท่ไหมครับ ปกติแล้วเราไม่เคยเห็น Hawks ทำหน้าแบบนี้เลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าต่อสู้นะครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็นแบบสบายๆนะครับ เหมือนกำลังออกสื่ออยู่ครับ แล้วหน้านี้บอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนที่เป็นแว่นนะครับ ก็จะสีออกใสนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นหูฟังตรงนี้เหมือนจะขยับได้ด้วยนะครับ มันไม่ได้ติดเอาไว้ครับ แล้วดูคุณภาพของหน้าสิครับ แหมสุดๆไปเลยครับ นี่ครับ ส่วนของเส้นผมก็ไล่สีออกมาได้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ นี่ครับ Hawks เขาก็จะมากับเสื้อที่เป็นขนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีบริเวณเข็มขัดตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือปีกนะครับ ปีกค่อนข้างใหญ่นะครับ ยาวลงไปถึงตรงบริเวณเท้าเลยครับ แล้วก็สยายออกมาสวยมากๆนะครับเนี่ย ลองดูจากทางด้านหลังสิครับ ถึงแม้จะไม่ได้กางออกมากเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าก็ใหญ่แล้วก็สวยงามอยู่ดีครับ Hawks มือก็จับผมด้านหลังอยู่นะครับ เรามาดูด้านล่างบ้างดีกว่าครับ ก็จะเป็นรองเท้าแบบไล่สีสีน้ำตาลนะครับ แบบนี้ครับ มีซิปด้วยนะครับ นี่ครับ ขนาดอาจจะเล็กกว่า Endeavor สักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่าสีหน้าครับชนะครับ Hawks รุ่นนี้ คนที่มีรุ่นก่อนๆไงรุ่นนี้ก็ควรจะมีเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่า Hawks ที่ทำหน้าตาแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนะครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล B ครับ Figures ของฮีโร่อันดับที่2 Hawks ครับ ต่อมานะครับฮีโร่ลำดับที่3 Best Jeanist ครับ นี่ครับเป็นครั้งแรกที่มี figure ตัวนี้ออกมานะครับ กล่องค่อนข้างเบาทีเดียวครับ เพราะว่าเขาผอมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่ครับแกะออกมาแล้วครับ เป็น figure รางวัล C ของ Best Jeanist นะครับ เป็นฮีโร่ที่ ช่วยดูแลบาคุโกะนะครับ ตอนนั้นจำได้เลยว่าทำให้ผมบาคุโกะเรียบแบบนี้เลยครับ จะบอกว่าดูจากภายนอกดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นฮีโร่ครับ แต่ว่าแหมไม่เคยเห็น Pro Hero ตัวนี้ทำออกมาเป็น figure มาก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ นี่ครับก็ผมนี่ก็คือ เรียบเลยนะครับ แล้วมือข้างหนึ่งก็กำลังจับผมอยู่ครับ เป็น Best Jeanist สมชื่อนะครับ เพราะว่าชุดทั้งตัวนี่ก็คือทำจากเป็นเสื้อยีนนะครับ แล้วก็มีชูมือข้างหนึ่งออกมาด้วยครับ แบบนี้ครับ รายละเอียดของตัว texture ของเสื้อก็ทำออกมาได้ดีนะครับ เหมือนกับเป็นลายเนื้อผ้าจริงๆครับ นี่ครับ ส่วนบริเวณรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าหนังสีน้ำตาลทั่วไปนะครับ ถึงแม้จะดูอารมณ์ไม่ค่อยใช่ฮีโร่เท่าไหร่แต่ก็เก่งมากๆนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับแอบมีตาโผล่มาข้างหนึ่งตรงนี้ด้วยครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล B ครับ Figures ของ Best Genius Hero ลำดับที่ 3 ครับ มาต่อกับลำดับที่ 5 ดีกว่าครับ เป็นฟิกเกอร์ของมิรุโกะนะครับ นี่ครับ เป็นฮีโร่สุดเซ็กซี่ของเรานั่นเองครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีบทบาทมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าซีซั่นต่อมาที่จะออกน่าจะมีบทบาทมากขึ้นครับ เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วครับกับฟิกเกอร์ของมิรุโกะครับฮีโร่อันดับที่ 5 ของเราครับ แม้รายละเอียดของกล้ามเนื้อดูสิครับ เป็นมัดๆเลยนะครับ แล้วก็ทำสีหน้าออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ สีผิวก็จะออกเข้มๆหน่อยครับ ข้างบนก็จะมีหูเหมือนกระต่ายนะครับ ผมลืมไปแล้วนะครับว่ามิรุโกะมีความสามารถอะไร ถ้าใครรู้ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยนะครับ โอ้ น่าเสียดายครับ ตรงนี้เหมือนมีเลอะอะไรสักอย่างขูดออกไหมครับเนี่ย มันจะขูดไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปเช็ดเอาทีหลังครับ ด้านหลังผมก็จะยาวลงมาถึงบริเวณก้นเลยนะครับ แหมดูข้างหลังนี่ แข็งแรงมากๆนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อทะลุผมมาเลยครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นชุดค่อนข้างเซ็กซี่เหมือนชุดว่ายน้ำเลยนะครับ นี่ครับ ผ่าลึกจนถึงข้างบนเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีเป็นหางกระต่ายด้วยครับ นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกับถุงน่องสีม่วงนะครับ แล้วก็มีรองเท้าเหมือนเป็นรองเท้ากระต่ายเลยครับ ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวครับ ตรงที่มันเลอะตรงผมนะครับ ไม่รู้จะเช็ดออกหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ข้างหลังก็น่าจะไม่เห็นนะครับ นี่ครับ และนี่ก็คือฮีโร่ลำดับที่ 5 ครับ มิรุโกะครับ ต่อมานะครับ รางวัล G ครับ เป็นฟิกเกอร์ของคัตจังครับ ผมขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะครับ เพราะว่าฟิกเกอร์ของคัตจังนี่คือมีเยอะมากๆนะครับ เผื่อจะได้เอาไปขายต่อครับ แล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์ของ Pro Hero ทั้งหมด 4 ตัวที่ผมจับฉลากได้ในการจับฉลาก ICHIBANKUJI The Top 5 ในครั้งนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบตัวไหนกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้เลยครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมยกให้ที่ 1 เลยครับ Hawks ครับ บอกเลยว่า Hawks นี่คือเท่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะมา ICHIBANKUJI รุ่นไหนๆก็ตาม Hawks นี่ก็คือจะเท่เป็นอันดับที่ 1 ตลอดเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็คือรู้สึกคุ้มแล้วนะครับ ที่ยอมจับจนถึง 30 ใบครับ เพื่อให้ได้ Hawks มา เพราะว่าคุณภาพของเขานี่ดีจริงๆเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปเกี่ยวกับการจับฉลากสุ่มการ์ด หรือว่าไปจับฟิกเกอร์แบบนี้ให้ดูบ่อยๆเลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย